สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกหก
อาจจะต่างกัน
วันนี้ผมนั่งปั่นฎีกา
ทีนี้ในส่วนของพี่มุ่งเอง
เพื่อจะยื่นต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
เดี๋ยวหาข่าวพี่เฉลิมชัยไว้เลย
โดยสำนวนนี้มีเอกสารอยู่ทั้งหมด สิบหก แฟ้ม เกือบ สองหมื่น หน้า
สองข่าวแรกนะฮะ
ผมนั่งอ่านเพื่อทบทวนความจำ
อืม
และเอกสารสำคัญบางส่วนตั้งแต่
ทีนี้
สองอาทิตย์ที่แล้ว
คือฟัง
เพื่อเรียงและทำคำอุทธรณ์ให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทำได้
เนี่ยนะ
ก็รอดูว่าศาล
กรรมาธิการ
ฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจะรับ
สามัญนะฮะ ที่
คำอุทธรณ์ของจำเลยไว้
ที่ออกมาศาลแรกเขาก็ออกใช่ไหม
วินิจฉัยหรือไม่
แล้วโควต้ามันก็ว่าง
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อนๆ
แล้วพี่มุ่งเนี่ยเขาก็เป็นกรรมาธิการเศรษฐกิจอยู่ มันเหลือเวลาแค่
เรียงเสร็จมีคนขอไปดู ขอไปตรวจ และก็ส่งมาให้แก้บางส่วน ก็แก้ตามที่ต้องการครับ คลิปนี้บ่นแค่นี้ครับ
ไม่ได้ให้โอกาสพี่มุ่งเป็นประธานกรรมาธิการเศรษฐกิจ
ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ